ครูบาอาจารย์ทุกคนที่ผู้ที่ ปฏิบัติเดินทางได้แล้วท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถึงแล้ว
ห้ามเหนื่อยห้ามเหนื่อย ห้ามเหนื่อย วิ่งดักหน้าด้วย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยนั่นก่อน เดี๋ยวไหว้พระก่อนให้ดูดูเสือหน่อย
ครับ
ทักทายสักหน่อยก่อน
เดี๋ยว
มาทุกคนนู้นแหละ
เมืองบน
นี่เรามันมาที่
ไอ้บุญรอดหน่อย เดี๋ยวก็จะลืม อ่าอ่าอ่า
อีกอีกอีก
ได้บุญรอดหน่อย
อีกที่เรียบ
เดี๋ยวก่อน
เรียบงี้ดีกว่ามั้ง
เรียบเลย
เออวางตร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 งแล้วก็ ทักทายบุญรอดสักหน่อย เดี๋ยวก็จะโกรธ ไม่ได้แล้วบุญรอด นะ ไปอย่าง นี่คือพระมาลัย พระมาลัยนะ เขาเรียกพระมาลัย ท่าน ขึ้นมา ได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏ และพระมาลัยเนี่ยพักอยู่นู้นในโค้งทักทายนู่น บาทพระมาลัยอยู่ตรงนู้น ถ้าถามว่าทำไมพระมาลัยไม่มีบาทเพราะท่านตั้งใจจะมาไหว้พระพุทธเจ้าแล้วกลับ เลยมรณะตรงนี้นี่พระมาลัย เป็นพระมาลัยนะเดี๋ยวจะถามว่าเนี่ยแล้วท่าน มรณะตรงนี้แหละ นี่ เวลาต้องถ่ายภาพแล้วจะต้องมี เนี่ย พระเศียร นอนแบบนอนหงาย แต่หลวงพ่อมาพบ ด้วยความบังเอิญ ความจริงแล้วโบราณเขาไม่เดินทางนี้ แต่หลวงพ่อมาอธิษฐานว่าข้าพเจ้ามีบารมีที่จะสร้างพระบาทนี้ให้เจริญ แล้วข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าได้พบเดินทางนู้น ลงมาตรงนี้มันเตียน ช้างมันหักไม้หักไร่เก็บ มองเห็นโล่งๆมาดูก็เลย ช้างเขาทำความสะอาด นี่เป็นของ ยั่งยืนเป็นของดึกดำบรรพ์ไม่ใช่เขาแกะสลักมานะเป็นธรรมชาติของเขาเอง ตรงนี้เป็นที่ น่าเลื่อมใสศรัทธาท่านก็เลย บาททุกท่านอยู่ในโค้งนู่นน่ะ โค้งเลย เลย วัดดีนะไป หลวงพ่อให้เจอบาทของพระมาลัยเดี๋ยวก็ไปคุยด้วยตลอดหน่อย คุยตลอดหน่อย มาแล้วเวลาไปเวลากลับต้องคุยกันหน่อย คุยบนดอดหน่อยครับ ไหนไหนรอดได้ รอดรอดรอด
เอาเลย
รอดไหน
อืมนี่นี่มาเร็วลุกขึ้นมา
นี่นี่ไหน อืม
ลุกขึ้นมาเร็ว เร็ว
นี่นี่นี่
เอา
นี่นี่นี่รอดมาดิมาลูกนี่นี่
เอา เอา
ไหนไม่ของก็ฝากเลย
มาดีใจหรือเปล่า
ของก็ฝากให้แล้ว
เอา
นี่นี่
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
อ่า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 
ไปเลยนะ
นี่นี่นี่มาทางนี้ทางนี้ลูก
หรือเปล่า
นี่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 เออนี่นี่นี่รอดได้
ไป
รอดได้
นี่ มานี่มานี่มาเร็ว
รอดนี่
เร็ว
ตามมาตีนะ
นี่มา อืมดื้อดื้อโดนเนี่ยเนี่ย
เออดื้อนักนะ เออเออ
เนี่ยเนี่ย
เออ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 
นั่งให้ดี
เออเออเออ
นั่งให้ดี
นั่งลงนั่งนั่งเรียบร้อยลูก
หวัดดีก่อน
นั่งเรียบร้อย
อีกข้างหนึ่ง
เออ
ข้างหนึ่งหวัดดีให้ดี ผมมาหาเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อ่า นี่ อ่านี่นะดื้อไม่เอาลูกดื้อไม่เอานะ
อีกข้างหนึ่ง
อ่าอ่าดื้อไม่เอา
เออ ไม่เอานั่งให้ดี
นั่งอันนี้
โดนเนี่ย
อ่าอ่า ดื้อนะ ตีนะลูก
อืม
เออเออ
มาหาแล้วเห็นเปล่า มาหา
เนี่ยมองนี่มองนี่ด้วยมองนี่นี่นี่เร็ว
นี่ มาหาแล้วเห็นเปล่า
มองนี่นี่นี่ เออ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 
ไอ้จุดอิสากันเนอะ
เออ
มาหาแล้วโอ้ย
ไม่ได้เอา ฝากอะไรมากล้วยกล้วยกล้วยไม่ฝากเลยเอากล้วยให้ลูกก่อนเร็ว
มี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 กลวยป่ะอะไรเนี่ย
กล้วยดิบๆมาเอา
มีอะไรไหม
อ่ะมา
เอาให้เร็วเร็วคุณ
เอา
ไป
เอา
สวัสดีก่อนไปเอา เอารับเลยเออ
อ่าอ่ะ
นี่
อ่ะทำมา
นี่รับอย่างนี้อย่างนี้
ทำมา อ่ะ
เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
เอาไม่เอาเนาะ ไม่เอา
ไม่เอานี่นี่ นี่นี่
เออ
ดีไหมปูนั่งก่อน
อ๋อ เอาเอาเอา
เนี่ยโต๊ะสังโต๊ะสังฆทานเนี่ยตั้งแค่นี้พอไหมปู แล้วพากันแค่นี้ แล้วพระพระตรงนี้พระล็อกนี่ ตรงนู้นล็อกนู้นให้มันทำครัวกัน
พักเขาพักเขาไม่ได้พักเลยเขามีติดงาน เขามีปนั้น
มีเต้น
เล็กไม่เกี่ยวกัน
เอาเอาที่นู่นเลยอะ
เออ
เราต้องการพาแค่นู้นนะ อ่ามึงเอาข้างหลัง ข้างหลังก็ทำมึงกี่พัก
เหมือนกันเนี่ย
เออการแค่นี้กูบอกกัน
การแค่นี้
แล้วมาเอาห้องนี้
ไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก่อน
พี่พี่เดี๋ยวใส่ก็ได้เดี๋ยวใส่ก็ได้นั่งนั่งนั่ง
การแค่นี้ตรงนู้นมาให้มันทำครัวกัน
เออหลัง ก็ได้ ร้อนร้อนก็ได้
งานที่พนักงานมา
ถ้าเขาถ้าเขามีอันนั้นมากระจอมกระจอมสามร้อย
ตรงนี้
ถ้าเขามีกระจอมสามร้อย
นี่นี่
ก็
ดูตะแคงมองหาพออย่างเดียวไหนว่าดูมันดูนิ่งนะเนี่ย เออ จะหาพออย่างเดียว
ต้องนอน กลับก่อนเพราะว่า
ก็ถาม
นอน
ใครเป็นใครเป็นพยานท่าน ก็จึง นี่ปล่อยผลน้ำ
นอนได้โยม
ท่วมท้นไป
ทดลองนอนได้
เนี่ยท่านชนะมารด้วยด้วยน้ำแม่ธรณีเนี่ยเป็นพยานก็ ก็พญามารก็แหวกว่ายน้ำแพ้พันไว้นั่นเอง นี่นะ
จริงๆแล้วโยมบอกว่า
อาราธนา
นี้การกรวดน้ำก็คือ
นั่งนานไม่ได้จริงๆโยมนั่งมาไปลง มาเรื่อยๆจนหมด ทรงจิตไว้กับกายขึ้นลงขึ้นลงแค่นั้นพอ
อ้าวแก บ้า กราบหลวงปู่นมัสการหลวงปู่
อันนี้ก็ช่วยได้ ทำให้จิตอยู่กับกาย
ทีทีหมอขึ้นอยู่บนนี้ค่ะ
เออไม้เท้าพระเดชพระคุณอยู่ไหนเอ่ย
สองตัวเลยพี่เป้
มาแล้วทุกคน อายายอท้ออ่ะ ขันติขันติเนี่ย ทำไม่หนาวขันติขันติอดทน สวัสดีทุกคนนะ เอาละเอาละหมดนาสาธุทุกคนเลยอืม
ผิดคาดหลวงพ่อเดินขึ้นมา
น่าดู อืม เนี่ย ทำยืดได้น้ำกันสวดมนต์ แล้วจะรวย มันไม่มีโรคโรคภัย ตอนนี้รู้แรกเป็นประโยชน์กับไป เป็นเจ้าไหนไหลเขาก็ มีแรงเอง เอาไม่ได้นะฝากฝากวาดให้นะให้ได้ ไปไหนก็วาดให้หน้าไปได้ปลอดภัย อยู่บนรถบนเรือบน
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมา
นะครับเดี๋ยวนะครับ ผืนละเก้าสิบเก้าบาทเนาะและ เก้าสิบเก้า ครับสั่งมาถวายพระอาจารย์แล้วก็สั่งมาพระอาจารย์ตรงนี้ เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็คงจะเป็นคู่นะครับ ครับเอาเอาบาตรมาใส่เนาะกรรมการ ถวายพระคุณเจ้าได้เลยนะครับยกมาใส่รับพระคุณเจ้าได้เลยนะครับของพระเดชพระคุณท่านพ่อด้วยนะครับกรรมการนะครับช่วยจัดให้ด้วย ครับยกได้เลยนะครับที่ตอนนี้เวลาเกินไปยี่สิบนาทีแล้ว อ่าคณะกรรมการนะครับรับปัจจัยไปเก็บก่อนนะครับปัจจัยนั้น อ่าคณะกรรมการหรือไวยาวัจกร นะครับ ครับ เอานะครับแม่ครัวนะครับจัดสำรับหรือยังนะครับจัดสำรับแล้วครับ
เป็นผู้ที่หาน้อยก็อย่างนี้ เดี๋ยวนั่งเลยพี่นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนะเดี๋ยวนั่งแบบสบายๆนะ หมดหรือยังครับหมดหรือยังที่รอ หมดหรือยังครับถ้าหมดแล้วนั่งเฉยๆครับ ถ้าหมดแล้วนั่งเฉยๆพี่นั่งเฉยๆ นั่งเงียบๆเลยครับนั่งเงียบๆ นั่งแบบสบายๆทำอะไรก็ให้สบายๆนะคะ คนไหนจะจองหลวงพ่อสวลี ที่เป็นทองเหลืองหายากมากเขาเรียกว่าเนื้อทองสำริด
อามานะอุปัสสะนะทุกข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 ามานะอุปัสสะ อามานะอุปัสสะนะทุกขามานะอุปัสสะนะทุกขามานะอุปัสสะนะทุกขามานะอุปัสสะ สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลัง อรหันตานันตระมังปันธานิสัพพโสทัสนังลาภังโสทีภวันตุเมนะนังลาภังโสทีภวันตุเม นะนังลาภังโสทีภวันตุเมนะนังลาภังโสทีภวันตุเม สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลังอรหันตานันจะมังปันธานิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนัจยังพลัง อรหันตานันจะมังปันธานิสัพพโสท่านทั้งหลายหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีโชคมีชัยให้มีลาภและปลอดภัยปลอดภัยกันทุกท่านทุกคน